สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายแมงงอดอีกแล้วนะครับในรายการ Food Eat นะครับช่วง Food Eat Travel วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่ ตลาดบางน้ำผึ้งกันนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางโดยใช้แมงกะไซ นะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพาน ภูมิพลนะครับ โอเคเราเดินทางกันเลยดีกว่า การเดินทางของเราก็นะครับ รถไม่ติดครับเพราะเราเป็นใช้มอเตอร์ไซค์ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยคนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ตอนนี้ของก็ขายเยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่เลยขนม หน่อไม้และน้ำพริกกะปิ โอ้มีน้ำเมล็ดขายด้วยนะฮะเป็นน้ำจรวดซ่านะครับ ก็ของกินมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบหอยเชลล์ทรงเครื่องก็ยังมีขายนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาสลิดแดดเดียวนะเอาไว้ไปทอดกินที่บ้าน หลังจากที่เดินเที่ยวมาจนเหนื่อยแล้วครับแล้วก็มาเจอขนมจีนนะชุดละ35 บาท น้ำยาก็จะมีน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทินะครับ หลังจากอิ่มแล้วเราก็นะครับจะไปชมวิวที่วัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามไปเรื่อยๆเลย เจอแล้วนะครับวัดบางน้ำผึ้งนอกก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ที่วัดบางน้ำผึ้งนอกก็จะมีท่าเรือข้ามฟากนะครับข้ามไปยัง ฝั่ง สรรพวุธได้นะครับหรือว่าใครมาจากบางนาก็ข้ามจากสรรพวุธมาที่ วัด บางน้ำผึ้งนอกได้นะครับ ซึ่งถ้าจะไปเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับก็สามารถที่จะเช่าจักรยาน ก็มีให้เช่าหลายร้านนะครับก็สามารถติดต่อเช่าได้เลยนะครับ แล้วก็ปั่นไปเที่ยวรอบ นะครับ บางกระเจ้าหรือว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งได้นะครับหลังจากชมวิว แม่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเดินทางกันต่อนะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ภิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนะครับโอเคขึ้นมอไซค์ตามมากันเลย ผมว่าที่บางกระเจ้านี้นะครับ เป็นผมว่ามาอากาศดีมากเลยอะ เส้นทางนะครับมันเหมาะสำหรับปั่นจักรยานมากเลยนะก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนนะก็นะมาปั่นจักรยานกันเต็มไปหมดเลยนะถ้าใครชอบปั่นจักรยานก็นะฮะ มาได้เลยนะที่บางกระเจ้านะฮะหรือว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ขับมอเตอร์ไซค์มาได้สักพักนะครับเราก็ถึงแล้วนะครับภิพิธภัณฑ์ปลากัดไทย ก็ภิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระเจ้านะครับอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ การจัดตั้งภิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในรูปแบบ ภิพิธภัณฑ์เพื่อการเรียนรู้นะและการพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งนอกจาก นั้นนะครับก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพวกปลากัดและปลาสวยงามพันธุ์ต่างๆนะครับ จัดไว้แสดงให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาหาประวัติ ความเป็นมาของปลาสายพันธุ์ต่างๆกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบทริป การท่องเที่ยวบางกระเจ้านะฮะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแต่เพียงเท่านี้นะฮะด้วยภาพวิวสวยๆนะฮะ ของริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งมองจาก ตรงส่วนในส่วนของกระเพาะหมูนะครับ ซึ่งเราจะมองเห็นวิวกรุงเทพสวยๆนะครับ สวัสดีครับ